สวัสดีครับ แฟนบุนเดสลีกา ค่ำคืนนี้ที่สนามอัลลิอันส์อารีนาสุดมันเลยบาเยิร์นมิวนิกยักษ์ใหญ่แห่งบาวาเรียปะทะกับไบเออร์เลเวอร์คูเซนแชมป์เก่า ในเกมสุดเร้าใจที่จบลงผลเสมอเอ็ดซีเองเองเอง บาเยิร์นลงสนามด้วยความมั่นใจ หลังจากชนะมาสี่นัดติดต่อกัน แต่เลเวอร์คูเซนก็มีความทะเยอทะยานของตัวเอง ตั้งใจจะเขย่ากระดานคะแนน และไต่อันดับขึ้นไปเกมเริ่มต้นอย่างดุเดือด และในนาทีที่เอฟเฟอร์สัน เราก็ได้เห็นจังหวะหวาดเสียวครั้งแรก ไมเคิล โอลิเซ่ก้าวขึ้นมาเตะฟรีคิกจากระยะซีสถานาลา ลูกบอลพุ่งข้ามกำแพง แต่เฉียดไปนิดเดียวใกล้เคียงมาก แต่เลเวอร์คูเซนไม่ต้องรอนานเพื่อประตูแรก ในนาทีที่ สามสิบเก้า โอลิเซ่ ปุ อังลิเซ่เปิดบอลไปหาเอ็ดมงทัปโปบา การสกัดบอลของเขาไม่เพียงพอ และอเล็กซานดาปาฟโลวิชฉบเข้ามาซัดบอลเข้าประตู ผู้รักษาประตูของเลเวอร์คูเซนพยายามปัดแตงเกินไปนิ่งดินิต เกมกลับมาสูสีอีกครั้ง พักครึ่งเวลาด้วยสกอร์เสมอกัน ครึ่งหลังเหรอ ดราม่ากว่าเดิมอีก เพียง สาม นาทีหลังเริ่มครึ่งหลังแฮร์รี่เคนจ่ายบอลให้แซดกนาบรีได้สวย การยิงครั้งแรกของกนาบรีชนเสา และลูกที่กระดอนกลับมา เชื่อไหมล่ะ ชนคาน บาเยิร์นเกือบจะขึ้นนำอยู่แล้ว บาเยิร์นยังคงบุกอย่างต่อเนื่อง นาทีที่ห้าสิบแปดลูกโหม่งของโจนาธานทาจากฟรีคิกถูกสกัดออกไปตกไปหาโอลิเซ่เขายิงกลับเข้ามา แต่ลูคัสฮราเดกกีปัดออกไปได้อย่างยอดเยี่ยม เสียงเชียร์ดังหึ่มความตึงเครียดสัมผัสได้เลยที่แฟมันเสื่อม ที่ที่ที่แปดการสกัดบอลของโยชัวคิมิชตกไปหาฟลอเรียนเวิร์ตส์ซึ่งจ่ายบอลให้นาธานเทลลาว การยิงเรียดของลาตรงกรอบ แต่มานูเอลนอยเออร์กำแพงเหล็กยืนหยัดอย่างมั่นคง เสียงนกหวีดเป่าจบเกม ผลเสมอหนึ่งเอ็งบาเยิร์นอาจจะพลาดคะแนน แต่พวกเขายังครองตำแหน่งจ่าฝูงด้วย สิบสาม คะแนนเลเวอร์คูเซนอยู่อันดับ สาม ด้วย สิบ คะแนน การแข่งขันที่หัวตารางสูสีมากเลยครับ เกมนี้มันมาก ค่ำคืนนี้สุดยอด ถ้าชอบคลิปสรุปเกมนี้ อย่าลืมกดไลค์แสดงความคิดเห็น และกดติดตามเพื่อชมเกมบุนเดสลีกาเพิ่มเติมนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ